ไม่ผิดหวังชุดประเดิมเทศกาลตรุษจีน หลวงพ่อสมหวังจัดให้ชัดๆจัดไป งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงเช้าของวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ วันนี้ถือเป็นวันดี วันพระ วันธงชัย และยังเป็นวันไหว้ตรุษจีนของปีนี้อีกด้วย ดังนั้นเพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต วันนี้ก็จัดไปอีกหนึ่งแนวทาง ที่ถือเป็นชุดประเดิม เพื่อเข้าสู่เทศกาลวันตรุษจีน ซึ่งหลวงพ่อสมหวังดังใจปรารถนา ท่านก็ไม่ทำให้ผิดหวัง จัดให้เน้นๆสวยๆชัดๆจัดไปจ้า ก็จากข่าวคราวล่าสุดสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้ที่พบว่าบรรยากาศบริเวณลานด้านหน้าขององค์หลวงพ่อสมหวัง ณ วัดกลางบางพระ ตำบลบางพระ อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม จะคึกคื้นและเนืองแน่นไปด้วยสาธุชนคนที่รักและศรัทธาเป็นพิเศษ ทั้งนี้ก็เนื่องจากได้มีคณะสิงโตมังกรทองขนาดใหญ่ ที่มีความยาวมากกว่า สามสิบ เมตร และใช้คนแห่และเชิดมากกว่า สามสิบ ชีวิต ที่ตั้งใจเดินทางมาจากอำเภอสามพรานเพื่อร่วมพิธีแห่เคารพองค์หลวงพ่อสมหวัง ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นสิริมงคลและเอาฤกษ์เอาชัยในช่วงเทศกาลตรุษจีน ซึ่งถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของทุกปีอยู่แล้ว และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม คณะแห่สิงโตและมังกรร่วม สามสิบ คน ก็ไม่รอช้าที่จะเริ่มจุดธูปเทียนบูชา พร้อมกล่าวคำอธิษฐาน และไม่นานนักก็พร้อมใจกันเริ่มทำการแสดงโชว์ต่อหน้าองค์หลวงพ่อสมหวัง อย่างยิ่งใหญ่ตระการตา และกึกก้องไปด้วยเสียงกลองเสียงฉาบ ซึ่งถือว่าสร้างความคึกคืนและดึงดูดความสนใจให้กับผู้คน ที่เดินทางมากราบไหว้องค์หลวงพ่อสมหวังเป็นอย่างมาก และในท้ายพิธีก่อนจบการแสดง ก็ได้มีการจุดประทัดถวาย และแล้วก็มาถึงสิ่งที่พวกเรารอคอยกันแล้วค่ะ เพราะชุดตัวเลขจากปลายประทัดสีแดง ที่สิงโตได้คาบให้ก็สวยๆชัดๆ หนึ่งหกแปด หนึ่งแปด อีกครั้งนะคะ หนึ่งหกแปด หนึ่งแปด ยังยังไม่จบค่ะเพื่อนๆ เพราะชุดเลขนี้ที่ถือเป็นชุดประเดิม เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยในช่วงเทศกาลวันตรุษจีน ก็สร้างความฮือฮาให้กับสาธุชนคนรักตัวเลขเป็นอย่างมาก เพราะถือว่าบังเอิญสุดๆ ที่ชุดเลขนี้ดันไปตรงกับหมายเลขหลักกิโล ที่เป็นแลนด์มาร์คของวัดแห่งนี้ ที่ทุกคนต่างให้ความสนใจและลุ้นรวยมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็สวยๆชัดๆ หนึ่งเจ็ด สี่หก แปดหก สาธุค่ะเพื่อนๆ ยังไงเรามาลุ้นกัน ว่าชุดประเดิมวันตรุษจีนชุดนี้ที่มีเลขบางชุด บังเอิญไปตรงกับเลขหลักกิโล ที่ในปีที่แล้วเคยเข้ามาแล้วหลายงวด ไม่ว่าจะเป็น หกแปด เก้าแปด เก้าสี่ หกสี่ สี่หก ในปีที่แล้วเคยออกมาหมดแล้วค่ะ แต่ยังว่าของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน ออกแล้วก็อาจจะกลับมาออกอีกก็ได้ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆรับวันตรุษจีนและวันแห่งความรักกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ